สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแนะนำนาฬิกา G-SHOCK นะครับ จากร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับผม รุ่นที่แนะนำวันนี้เนี่ยเป็น G-SHOCK ใช้รหัส GD-100 SC นะครับ S สิงคโปร์ SC นะครับ มี 2 สีก็คือสีดำหน้าเขียวนี่ใช้รหัส GD-100 SC-1 นะครับ ส่วนสีม่วงนี่ใช้รหัส GD-100 SC-6 นะครับ 2 ตัวนี้เครื่องเดียวกันนะฮะต่างที่สีอย่างเดียวเลยนะครับผม หลักๆของการใช้งานเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่เหมือนในตระกูล G-SHOCK ทั่วๆไปนะครับ คือมีระบบปลุกจับเวลา ดูเวลาต่างประเทศ ตั้งเวลาถอยหลังได้พลิกมือและไฟติดนะครับผม แต่รุ่นนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นในเรื่องของสีสันนะฮะ ถ้าคุณดูจากในจอที่เห็นเนี่ย สีดำอย่างตัวดำเนี่ยก็จะเป็นดำเงาตัดกับสีเขียวนะครับ ส่วนสีม่วงก็จะเป็นม่วงเงาเงานะฮะ ม่วงมันก็ได้ดำมันม่วงมันม่วงเงาเนี่ยฮะ แล้วก็หน้าจอเป็นออกสีชมพูเข้มๆออกจากเกือบจะแดงนะฮะ เพราะนั้นสีสันจะค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ ราคาไม่ค่อยจะแรงตามสีนะฮะ ไม่แพงมากนะครับ ถ้าใส่แบบ ชอบสีสันเนี่ยผมว่า2ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะฮะ ถ้าคนชอบสีสันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูใกล้ๆในแต่ละมุมนะครับ ว่ามันมีอะไรต่างกันยังไงอะไรบ้างนะครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ โอเค ขอดูสี เขียวก่อนแล้วกันเนาะดำเขียวครับขออนุญาตนะครับ โอเค ก่อนครับเดี๋ยวก็สักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตัวจริงของสีดำเขียวเนี่ย อันนี้เขียวมันจะเป็นเขียวแบบเขียวสว่างสว่างนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับ คำว่า G-SHOCK ก็เป็นสีเขียวนะฮะ Protection สีเขียว ปุ่มตรงนี้เป็นสีเขียวเหมือนกันนะฮะ เขียวเดียวกันเลยนะฮะเนี่ยฮะ ปุ่มหมดเลย ประกันเหมือนเดิมฮะ ซื้อกับเราเป็นประกัน CMG เหมือนเดิมฮะ1ปีนะครับผม สามารถเดิมจะมีสติกเกอร์แปะไว้ที่ฝาหลังเนี่ยครับโทษนะฮะ โฟกัสเจอหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนะฮะ โอเค ประกัน CMG 1 ปีนะครับผม สามารถยื่นได้ทุกเซ็นทรัลทุกสาขานะครับ ดูหลายๆมุม ฮะ สีดำนี่เป็นดำเงานะครับผมดำเงา อันนี้หน้าตรง ครับผมโอเค ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เหมือนกล้องโฟกัส โอเค ฮะแล้วก็ตัวนี้ดำเงาเนี่ยนะครับ สายเป็นแบบ2รูนะฮะ เนี่ยครับเงา หัวเป็นสีเงิน ขออนุญาตนะฮะผมดูไม่ชัด เป็นเงินเป็นเงานะฮะหัวเป็นสีเงินเงาเนี่ยครับ ครับผมขนาดใหญ่ไหมเหรอครับ เป็นไซส์เหมือนพวกตระกูล GA นะครับ เพราะตอนนี้มันใช้รหัส GD นะครับ เพราะนั้นไซส์มันก็จะเป็นไซส์มาตรฐานของตระกูล GA นะฮะเดี๋ยวผมวัดขนาดให้นิดนึงนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขนาดเนี่ย วัดขอบนอกขอบในก่อนนะฮะ ขอบในนี่35ประมาณนะฮะเนี่ยฮะ35ขอบนอกนี่ประมาณ50นะครับ ขอบนอกนี่50สายนี่หัวสาย20ประมาณ29 28 29นะครับ ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยเดี๋ยวดูฟังก์ชันหลักๆก่อนนะครับ นี่หน้าหลักนะครับปุ่มนี้ปุ่มไฟนะปุ่มขวาบนไฟ อันนี้ World Time คือดูเวลาต่างประเทศพอเรากดปุ่มขวาล่างเปลี่ยนชื่อเมืองข้างบนเวลาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับตามชื่อเมืองนะครับผม ต่อมาอันนี้ตั้งปลุกครับ ปลุกได้ทั้งหมด เดี๋ยวนะฮะ3 4ปลุกได้5ครั้งใน1วันนะครับส่วน ALM off ตรงนี้คือตั้งให้เป็น on หรือ off ได้นะครับถ้าตั้ง on เนี่ยมันจะร้องเตือนทุกชั่วโมงนะครับถ้าตั้ง off เนี่ยมันจะไม่ร้องเตือนทุกชั่วโมงนะครับ อันนี้นี่มีคนตั้งปลุกไว้ตอนเที่ยงนะฮะเนี่ยต้องเอาออกไม่งั้นเดี๋ยวตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนเที่ยงมันร้องเตือนนะครับ กดปุ่มนี้ off ไปนะครับผม โอเค กลับมาหน้านี้อันนี้ timer คือตั้งเวลาถอยหลังได้นะครับ stop watch นี่คือจับเวลาเนี่ยฮะ กดปุ๊บ จับเวลาแล้วกดหยุดก็ปุ่มเดิม แล้วจะเคลียร์เป็น00ก็กดปุ่มซ้ายบนครับ คราวนี้มาเข้าปุ่มนี้นะฮะ โอเค อันนี้กลับมาหน้าหลักนะการตั้งเวลากดปุ่มซ้ายบนแช่ไว้ฮะ พอกระพริบปุ๊บ เรามาเริ่มตั้งทีละอย่างนะฮะเรากดปุ่มซ้ายล่าง DST ตั้งเป็น off นะฮะ TYO นี่คือโตเกียวเราอยู่กรุงเทพเราตั้งเวลาตรงกรุงเทพเราตั้ง BKK ฮะตั้งเป็น BKK ก่อน อันนี้จำเป็นต้องตั้งทุกครั้งนะครับเวลาเราจะใช้นาฬิกาพวกนี้หมายถึงว่าเวลาซื้อมาครั้งแรกฮะต้องเซตเป็น BKK ก่อนเพราะเราอยู่กรุงเทพนะครับโอเค ต่อมา BKK เสร็จแล้วกดปุ่มนี้ ตอนนี้รีวิวอยู่เนี่ย 17 นาฬิกานะฮะแล้วก็กดเลือกไป 3 4 5 ก็คือ 5 โมงเย็นนะครับผม24 นาทีถูกต้องแล้วฮะตอนนี้ นี้เลือกเป็น24 น.ดีกว่าจะได้แสดงเวลาเป็น 17 นาฬิกาปุ่มขวาล่างเนี่ยเปลี่ยนจาก 5 เป็น PM หรือเป็น 24 น.นะฮะ แล้วก็กดปุ่มนี้ปี ก็เลือก 1 2 3 4 ปี 2014 กดตัวนี้ต่อซ้าย เลือกเดือนเมษากดนี้ถอยหลังต่อมาก็กดปุ่มนี้ต่อนะครับ เพื่อเลือกวัน 21 22 วันนี้ 22 ถูกต้อง เมื่อทุกอย่างตรงหมดนะฮะ LT ตรงนี้มีให้เลือก 1 กับ 3 ถ้า 1 ก็ไฟสว่าง 1-3 วินาทีถ้า 3 นี่ก็ 3-5 วินาทีนะครับเอาเป็น 1 ก็พอครับ เมื่อทุกอย่างครบหมดแล้ว ก็กดปุ่มนี้ออกโอเค ฮะโอเคมันก็จะกลับมาหน้าหลักวันนี้เวลาก็จะครบ เดี๋ยวมาดูสีม่วงด้วยนะครับผมอยากให้ดูสีม่วงประกอบกัน สีม่วงก็เหมือนกันทุกอย่างแหละฮะเพียงแต่ว่าให้ดู รายละเอียดนิดหนึ่งอันนี้สีม่วงเป็นม่วงเงานะฮะ นะฮะเป็นสาย2รูนะฮะ สีค่อนข้างแรงครับตัวนี้สีค่อนข้างแรงทีเดียวนะต้องบอกนิดนึงครับ ปุ่มตรงนี้เป็นสีม่วงนะฮะ ประกัน CMG ฮะสามารถยื่นส่งเซ็นทรัลได้ทุกสาขานะครับ หรือจะมาฝากไว้ที่ร้านเราก็ได้นะครับถ้าซื้อกันที่ร้านเราเราดูแลให้นะครับ จะส่งซ่อมให้หมดเลยครับผม โอเค คราวนี้เป็นออกสีชมพูนิดนึงนะครับบานเย็น คำว่า G-SHOCK คำว่า Protection หัวสายนะฮะเป็นสีเงาเป็นสีเงินเป็นเงาเงานะฮะเนี่ย โอเคไฟสว่างขนาดไหนเดี๋ยวลองดูไฟนะครับเดี๋ยวนิดนึง ตัวสี นี่คือสีม่วงไฟเป็นสีม่วงครับสว่างมาก แล้วจะดูตัวสีเขียวนะครับ อ้าวโห ผมว่าเป็นไฟที่สว่างมากในบรรดาตระกูล G-SHOCK ที่ผมเคยรีวิวเลยนะฮะเนี่ยสว่างโล่เลยฮะคือตัวจริงเนี่ยผมมองเห็นชัดมากมากเลยนะฮะเนี่ยต้องบอกชัดมาก เปิดไฟนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึง หาปลั๊กไฟนิดนึงครับมันมืด โอเค ครับ ส่วนเวลาไอ้นี่ระบบพลิกมือแล้วไฟติดนะฮะกดปุ่มขวาบนแช่ไว้นะครับ กดแช่ไปเลยฮะ แช่ไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งมีตัวอักษร L กับ T ขึ้นมานะครับที่หน้าจอเห็นไหมครับด้านล่างพอขึ้นมาปุ๊บเราพลิกมือแนวนี้นะฮะไฟจะติดเอง ต้องแนวนี้เท่านั้นนะฮะเนี่ยนี้ถ้าไม่ได้จังหวะมันจะไม่ติดนะฮะต้องเป็นจังหวะมันเห็นไหมติดแล้วครับ จังหวะมัน ถ้าไม่ได้จังหวะมันเราต้องค่อยๆพลิกปั๊บครับ แนวนี้ไม่ติดครับ แนวนี้ไม่ติดครับ แนวนี้ไม่ติด ติดเฉพาะ นี่นะฮะติดเฉพาะแนวนี้ ครับผมเวลาจะปิดกดตรงนี้แช่ไว้ฮะ ปุ่มไฟแช่ไว้ประมาณ 1-3 วิ1 2หายแล้วฮะตัวอักษร L กับ T หายไปแล้วฮะ อันนี้มันก็พลิกมือแล้วก็ไฟไม่ติดแล้วฮะ โอเค อยากให้ดูมี2สีเนี่ยฮะแล้วแต่คนชอบนะฮะราคาไม่แพงครับคู่นี้นะครับ แต่ละเรือนราคาไม่แพงนะฮะแล้วแต่ชอบสีไหนยังไงนะฮะแล้วแต่การแต่งตัวด้วยนะครับ รุ่นนี้นี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับ มาพร้อมกล่องนะกล่องมันจะเป็นเซตมันนะครับสักครู่หนึ่ง ต้องให้ดู มันใช้รหัส GD-100 SC นะฮะกล่องเนี่ยเป็นกล่องทรงใหญ่เนี่ยฮะอันนี้ตัวกล่องตัวดำเขียวนะฮะเปิดมาก็จะเป็น ตัวนี้เป็นกระป๋องเหล็กใบใหญ่เนาะกระป๋องสวยตัวนี้กระป๋องใบใหญ่นะฮะ เนี่ยฮะกระป๋องมีกลมๆเนี่ยฮะใบใหญ่ขออนุญาตนะครับซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็ จะมีคู่มืออยู่ในกล่องนะครับผมแล้วก็ใบประกันของ CMG นะครับซื้อกระทาง SIAM-NALIGA เนี่ยจะมีประกัน CMG ที่เป็น G-SHOCK ให้ทุกครั้งนะครับ เนี่ยจะมี2ท่อน สักครู่นะฮะโฟกัสเห็นหรือเปล่า ฮะเนี่ยฮะอันนี้ท่อนบนมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวสักครู่ ครับเนี่ยครับเป็นแผ่นใหญ่มี2ท่อนนะครับเป็นใบประกัน เราจะให้ลูกค้าทุกครั้งที่ซื้อ ตัว G-SHOCK นะครับเพื่อยื่นส่งซ่อมเซ็นทรัลได้ทุกสาขานะครับเนี่ยครับใบประกันของแท้เลยนะครับ โอเคครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่ว่าชอบสีไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าสะดวกก็แวะมาชมตัวจริงได้ครับที่ร้าน Siam naliga ฮะเรายินดีต้อนรับนะครับผมหรือถ้าไม่สะดวกเนี่ยชมจากวิดีโอแล้วอยากได้เนี่ยก็สั่งซื้อจากทาง LINE ก็ได้นะครับทาง Facebook ทาง Instagram ทุกช่องทางที่มีครับเรามีช่องทางจำหน่ายหมดนะฮะ มีบริการส่ง EMS และ Messenger ให้ด้วยนะครับผมส่งทุกวัน สงสัยการใช้งานก็เขียนมาถามได้หรือแวะขึ้นมาหาเราที่ร้านได้นะฮะสตาฟน้องๆทุกคนคอยให้คำตอบเสมอนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ข้อมูลที่คิดว่าให้ไปก็น่าจะพอใช้ในการตัดสินใจในการดูได้นะครับ สงสัยการใช้งานไงก็ ปรึกษาขึ้นมาปรึกษาได้นะครับอยู่ที่ร้านกันทุกคนนะครับผม ร้านเราอยู่บนเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3นะครับผม ขอบคุณมากนะครับจากร้าน Siam naliga ครับแล้วคอยติดตามผลงานเราเพิ่มอีกนะครับช่วงนี้จะมีทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ